สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่ามีเรื่องราวที่แฟนๆ Mystery World เนี่ยจับตาดูแล้วก็สนใจกันเป็นอย่างมากเลย นั่นก็คือเรื่องราวของสุสานจินซีฮ่องเต้ถูกไหมนะครับณวันนี้เองเนี่ยนะครับผมมันได้มีการเปิดมาส่วนหนึ่งแล้วนะครับเพิ่งรายงานมาวันนี้เลยวันที่ 1 เมษายนเนี่ยนะครับผมแต่ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้เปิดทั้งหมดเปิดแค่ส่วนหน้าส่วนเดียวเพราะว่าสุสานเนี่ยอย่างที่เคยรายงานกันไปว่ามันเป็นสุสานที่ใหญ่มากๆก็มีความสำคัญกับประเทศจีนมากๆถูกไหมแล้วก็ที่ยังไม่เปิดอ่ะไม่ได้ว่าเปิดไม่ได้แต่การจะเปิดออกมาเนี่ยมันยังไม่มีเทคโนโลยีที่ดีพอที่จะรักษาของข้างในเอาไว้เพราะว่าอย่างไอหุ่นดินเผาที่ทุกคนเคยเห็นนะ Terracotta Army อย่างเงี้ยไอพวกหุ่นพวกนั้นเนี่ยนะครับผมจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้เป็นสีแบบซีดๆแบบนั้นไม่ได้เป็นแบบสีน้ำตาลไม่ได้เป็นสีแบบอิฐอะไรแบบนั้นนะจริงๆมันมีสี paint เอาไว้นะแต่แบบด้วยความที่มันเก็บมานานมากๆเนี่ยพอเปิดมาปุ๊บอากาศที่มันเข้าไปอ่ะแล้วทำปฏิกิริยากับพวกทหารหรือว่าหุ่นของต่างๆในนั้นน่ะมันเลยทำให้สีเนี่ยหายไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับตรงนี้เองอ่ะจีนเขาก็อยากจะเก็บเอาไว้ให้ได้แบบรักษาดีที่สุดแล้วก็สุสานจินซีอ่ะเป็นคนสำคัญมากๆของจีนด้วยเพราะฉะนั้นเองเนี่ยจะปล่อยให้เปิดมาแล้วพังเนี่ยไม่ได้นะครับผมมันสูญเสียไปแล้วมันไม่สามารถประเมินมูลค่าได้เลยแต่วันนี้ทำไมถึงมีการเปิดเกิดขึ้นนั่นเป็นเพราะว่าทางนักวิทยาศาสตร์ของจีนเนี่ยนะครับได้สแกนเข้าไปด้วยการใช้อนุภาคมิวออนซึ่งเป็นเทคโนโลยีเดียวกับที่ใช้สแกนเข้าไปในพีระมิดเพื่อตามหาห้องต่างๆแล้วปรากฏว่าไอ้ห้องเนี่ยไอ้สุสานมันใหญ่มากมันมีการแบ่งห้องเอาไว้ครับแล้วไอ้ห้องแรกที่เปิดไปเนี่ยนะครับผมมันเล็กมากนั่นเองและเขาเองเนี่ยต้องการจะทดสอบเทคโนโลยีที่จะรักษาพวกสิ่งต่างๆเอาไว้โดยเปิดปุ๊บเนี่ยจะมีการซีลอะไรต่างๆเพื่อไม่ให้อากาศข้างนอกอ่ะเข้าไปข้างในคือให้มันเข้าไปได้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วก็จะมีการเหมือนปิดทุกอย่างไว้อย่างดีเลยนะครับซึ่งจากรายงานเนี่ยนะครับผมก็ประสบผลสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็ค้นพบว่าของข้างในเนี่ยยังไม่ได้สูญเสียพวกสีต่างๆที่เพ้นออกมาแต่ในห้องแรกเนี่ยยังไม่ได้มีอะไรอยู่มากนะครับผมมีอยู่แค่นิดเดียวแบบอารมณ์เป็นเหมือนพวกเครื่องไหจานชามอะไรแบบเนี้ยซะมากกว่ายังไม่ได้เจอเป็นหุ่นอะไรแบบนั้นครับซึ่งห้องตรงนี้เองอ่ะมันอยู่ตรงปีกขวาของทางสุสานนะครับผมมันไม่ได้อยู่ด้านหน้าซึ่งเหมือนเป็นห้องลับที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับสุสานเลยคือเขาอะมองกันไว้ว่าห้องนี้อาจจะเป็นห้องที่ทำขึ้นมาเสริมเอาไว้แบบเป็นห้องเก็บของเพิ่มเติมในตอนที่กำลังก่อสร้างสุสานนี้อยู่ก็เลยเป็นการลองทดสอบดูว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันได้หรือเปล่าเพราะถ้าไม่ได้ทดสอบเนี่ยมันจะได้ลองเปิดวันไหนอะไรถูกไหมครับสุดท้ายเนี่ยก็ได้เปิดมาอยู่ดีนะครับผมแต่เรื่องที่น่าสนใจก็คือโอเคตอนนี้เปิดแล้วก็มีการซีลปิดทุกอย่างเอาไว้แล้วเจอแบบไหเจอชามอันสวยงามจากยุคโบราณที่เป็นเหมือนเครื่องบรรณาการให้กับจินซีฮ่องเต้มาถูกไหมแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือบรรยากาศตอนเข้าไปนะครับคือนักวิทยาศาสตร์เองเนี่ยที่เขาเข้าไปนักโบราณคดีต่างๆเนี่ยก็ต้องมีการใส่ชุด PPE อะไรเข้าไปถูกไหมเพื่อกันไม่ให้ทุกอย่างเนี่ยมันเสียหายแล้วก็ต้องมีการป้องกันทุกอย่างไว้อย่างดีที่สุดนั่นแหละแต่เขาบอกว่าแม้แต่ใส่ชุด PPE เนี่ยเข้าไปเนี่ยนะครับผมอย่างแรกเลย ในอากาศบริเวณนั้นเนี่ยมีปรอทเจือปนอยู่เยอะเพราะเรารู้กันอยู่แล้วว่าในสุสานจินซีเนี่ยมีปรอทเยอะมากนะครับตัวของจินซีเชื่อว่าปรอทเนี่ยเป็นยาอายุวัฒนะมีปรอทเป็นแม่น้ำเลยแล้วก็มีปรอทในอากาศเยอะแล้วก็มีความรู้สึกที่น่าฉงนใจเป็นอย่างมากคือจากรายงานเนี่ยได้บอกว่าเข้าไปเนี่ยอุณหภูมิเนี่ยเหมือนมันไม่ได้เย็นขนาดนั้นอุณหภูมิเนี่ยอยู่ที่ประมาณ10องศาแต่เข้าไปนักวิจัยบอกว่าเหมือนอุณหภูมิเนี่ยเย็นเยือกลดฮวบเลยนะครับผมเหมือนมีพลังงานบางอย่างอยู่เลยหลายๆคนบอกว่าอาจจะเป็นวิญญาณของเหล่าทหารที่คอยปกปักรักษาจินซีอยู่หรือเปล่านะครับแต่ตรงนี้เองเนี่ยยังไม่ได้มีอาถรรพ์อะไรออกมาเหมือนกับแบบอียิปต์นะครับแต่ก็เรียกได้ว่าหลายๆคนก็ตั้งคำถามเอาไว้ว่ามันจะมีอะไรตามมาไหมเพราะว่าถ้าพูดถึงเรื่องแบบคำทรงคำสาปของสุสานเนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยนะครับผมท่านผู้ชมอาจจะลืมดูไปว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่1เมษายนนะครับหรือว่าวัน April Fool Day นั่นเองครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราก็มีประเพณีทุกปีนะครับผมที่เราจะมาทำคลิปแกล้งทุกคนกัน <laughs> ไอ้เรื่องราวการเปิดเนี่ยไม่ได้เรื่องจริงนะครับผมยังไม่ได้เปิดครับสุสานจินซียังไม่ได้เปิดไหนใครโดนหลอกไปบ้างเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับก็สนุกสนุกขำขันกันไปนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วหลอกกันขำๆนะถ้าโกรธก็ด่าได้แต่อย่าแรงนะครับผมก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ 3D ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด 50% เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ย1ปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burn out นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียน1ปีนะครับผม 9,948 บาทถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง 4,974 บาทกับโค้ด AFFX แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม MYSTERY แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด AFFX MYSTERYW แล้วก็1นะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีก100เลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ